ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Anime Maou
เมื่อเขาลืมตาขึ้นเจียงวู่เฉิงจ้องไปที่สภาพแวดล้อมด้วยความสงสัยรัศมีวงกลม10 กิโลเมตรกลายเป็นโลกแห่งความตายในเวลานี้เองที่เจียงวู่เฉิงถึงเข้าใจว่าเหตุใดมันถึงเรียกว่าวิชาลับผลาญวิญญาณการผลาญวิญญาณคืออะไร วิชานี้จะผลาญวิญญาณของสิ่งมีชีวิตและธรรมชาติเขาเข้าใจว่าพลังลมปราณที่เข้าในร่างของเขาตอนนี้คืออะไรมันคือพลังชีวิตของสิ่งมีชีวิตใกล้เคียงวิชาลับผลาญวิญญาณจะส่งผลโดยการใช้พลังของสิ่งมีชีวิตรอบข้างทั้งหมดทักษะนี้น่ากลัวจริงๆถ้าไม่จำเป็นข้าจะไม่ใช้มันอีกเจียงวู่เฉิงเตือนตัวเองในใจ หลังจากการลองใช้ครั้งแรกนี้เจียงวู่เฉิงไม่กล้าที่จะใช้มันอีกแต่เขายังคงเรียนรู้ขั้นตอนโดยละเอียด3 วันต่อมาเจียงวู่เฉิงอยู่ในลำธารกลางภูเขาก้าวหมาป่าเขานำมือของเขาควักน้ำจากลำธารและลุกขึ้นยืน ตอนนี้ใกล้จะถึงเวลาที่จะต่อสู้แล้วอีกเพียงแค่2 วัน ถึงเวลาที่ข้าจะต้องกลับไปแล้วเจียงวู่เฉิงมองดูท้องฟ้าที่ไม่มีที่สิ้นสุดเขายิ้มและกระโดดขึ้นไปใน อากาศจากนั้นก็มุ่งหน้าไปในทิศทางของตำหนักขุนพลดาบ ตอนรุ่งเช้าเมื่อแสงแรกของดวงอาทิตย์จากขอบฟ้าไกลเริ่มกระทบโลกทุกอย่างก็ตกอยู่ในความโกลาหล เหล่าศิษย์และคนของตำหนักขุนพลดาบพากันหลั่งไหลออกจากตัวตำหนักและมารวมกันอยู่ที่ลานประลองใจกลางตำหนักขุนพลดาบบรรดาขุมอำนาจของแคว้นปาชุยต่างมารวมตัวกันที่ตำหนักขุนพลดาบ วันนี้การประลองประจำปีถูกจัดขึ้นที่ตำหนักขุนพลดาบ จริงๆแล้วการประลองนั้นจะให้ความสำคัญไปที่บุคคลที่มีความแข็งแกร่งหรือก้าวหน้าที่สุดในรุ่นเยาว์ ดังนั้นตำหนักขุนพลดาบจึงให้ความสำคัญกับการฝึกฝนของรุ่นเยาว์เป็นอย่างมาก ทุกๆปีตำหนักขุนพลดาบจะส่งคำเชิญให้แก่บรรดาผู้มีอำนาจเพื่อมาชมการต่อสู้ภายใต้สถานการณ์ปกติคำเชิญจาก ตำหนักขุนพลดาบนั้นจะได้การตอบรับเป็นอย่างดีจากเหล่าผู้มีอำนาจและไม่เคยถูกปฏิเสธจากกลุ่มใดๆปีนี้ก็ไม่มีข้อยกเว้นการประลองมีความสำคัญเป็นพิเศษโดยเฉพาะในปีนี้ เป็นที่ยอมรับกันโดยบรรดาผู้มีอำนาจว่ามีอัจฉริยะที่พิเศษเป็นอย่างมากในตำหนักขุนพลดาบ อัจฉริยะคนนี้มีอายุเพียง16 ปีและได้มาถึงอาณาทะเลลมปราณอันลึกล้ำยิ่งไปกว่านั้นการใช้ดาบของเธอนั้นก็ไม่อาจอย่างถึงเด็กสาวคนนี้จะเป็นคนดูแลหอดาบ ซึ่งมีตำแหน่งสำคัญอย่างมากในตำหนักการกระทำของเธอทำให้ผู้มีอำนาจในแคว้นปาชุยต่างสนใจ อัจฉริยะอย่างเจียงเมิ่งเอ๋อเปรียบเสมือนลูกหลานของเทพเจ้าในตำหนักขุนพลดาบ มันเป็นเวลาที่เหมาะสมสำหรับเจียงเมิ่งเอ๋อที่จะแสดงความแข็งแกร่งของนางต่อหน้าผู้มีอำนาจทั้งหมด หลังจากวันนี้หอดาบจะตกอยู่ในความดูแลของเจียงเมิ่งเอ๋อนางจะเป็นผู้ครอบครองหอดาบ ผู้คนจำนวนมากเข้ามาในพื้นที่ลานประลอง ลานประลองนั้นมีอยู่สองส่วน ส่วนแรกเป็นที่สำหรับเหล่าศิษย์ทั้งหลายใช้เพื่อแสดงความแข็งแกร่ง อีกหนึ่งเป็นที่ยืนชมสำหรับคนดูเจีย ยงซินหงผู้นำตำหนักขุนพลดาบนั่งอยู่บนเก้าอี้พลางพูดคุยกับบรรดาผู้มีอำนาจ เนื่องจากคนเหล่านี้สามารถนั่งใกล้กับผู้นำตำหนักดาบก็สามารถบ่งบอกได้ว่าภูมิหลังของพวกเขาเหล่านั้นไม่ ธรรมดา ดูสิ นั่นต้องเป็นซือถูฉิงเยี่ยผู้นำชนเผ่าซือถู นั่นคือเย่ซิวผู้นำตระกูลเย่ตระกูลพวกเขาเองก็ถือเป็นผู้ใช้ดาบแต่ทว่า เมื่อเทียบกับตำหนักขุนพลดาบของพวกเรา พวกเขายังห่างไกลนัก เป็นเรื่องน่าเหลือเชื่อที่ไปฉงผู้ดูแลแห่งลานนักสู้จะมาดูการประลอง บรรดาลูกศิษย์จำนวนมากของตำหนักขุนพลดาบได้พูดถึงสิ่งต่างๆรอบลานประลอง พวกเขาจับตาดูที่เก้าอี้เป็นบางครั้ง บางคราวเพื่อมองดูผู้มีอำนาจที่ไม่ค่อยจะได้เห็น ตระกูลซือถูและเย่เพลิดเพลินกับพลังและตำแหน่งที่ด้อยกว่าตำหนักขุนพลดาบแต่กลับไม่ได้ห่างกันนัก สำหรับลานนักสู้มันถือเป็นมหาอำนาจนอกจากนั้น ลานนักสู้ยังอยู่ในตำแหน่งโดดเดี่ยวและไม่ได้เข้าร่วมความขัดแย้ง แม้กระทั่งผู้นำตำหนักอย่างเจียงซินไหงก็ยังต้องสำรวมทีท่าต่อไปฉง ท่านไปฉงเป็นเรื่องน่าประหลาดใจอย่างมากที่ท่านมาดูการประลองในปีนี้ปีที่ผ่านมาท่านมักจะส่งคนรับ ใช้ที่สวมเสื้อคลุมทองมาในนามของท่าน เจียงซินหงกล่าวขณะที่ยิ้ม มันเป็นเกียรติอย่างยิ่งสำหรับข้าและตำหนักที่ท่านไปฉงได้เลือกที่จะมาร่วมชมการประลองในครั้งนี้ด้วย ตัวเอง เจียงซินหงกล่าว การต่อสู้ในครั้งนี้แตกต่างจากครั้งก่อนๆเป็นอย่างมากเป็นเรื่องปกติที่ข้าจะเข้ามามีส่วนร่วม ข้าสนใจในตัวอัจฉริยะรุ่นเยาว์คนนั้นมากและต้องการเห็นว่านางมีความสามารถเพียงใด ไปฉงตอบด้วยรอยยิ้ม เชื่อข้าสินางจะไม่ทำให้ท่านผิดหวัง เจียงซินหงกล่าวและหัวเราะแสดงความมั่นใจในตัวเจียงเมิ่งเอ๋อ จริงหรือ ไปฉงยกคิ้วขึ้นเขาหัวเราะอย่างแปลกประหลาดแต่ไม่ได้กล่าวอะไรออกมาอีก เมื่อมองไปรอบๆพื้นที่ลานประลองเขาสังเกตเห็นเจียงวู่เฉิงอยู่ในมุมหนึ่งทันที เขายืนพิงกำแพงขณะที่ยังหลับตาอยู่ ไปชงอดยิ้มไม่ได้ เด็กหนุ่มสงบนิ่งอย่างมากข้าสงสัยว่าความแข็งแกร่งของเขามีมากขึ้นหรือไม่หลังจากกลับมาจากภูเขาเก้า หมาป่า ไปชงค่อนข้างเป็นห่วงเจียงวู่เฉิงเนื่องจากมิตรภาพระหว่างเขากับเจียงหนานเทียน เขาทำให้เจียงวู่เฉิงได้รับโอกาสในการพบเจอบ่อน้ำยาลมปราณแรกเริ่ม ความเป็นห่วงของเขาสามารถดูได้จากสิ่งที่เขาทำ ที่เขามาดูการประลองเป็นเพราะเจียงวู่เฉิง เกือบจะถึงเวลาแล้วเรามาเริ่มกันเถอะเจียงซินหงกล่าว เจียงหลานที่ยืนอยู่ใกล้เจียงซินไหงพยักหน้าจากนั้นเขาก็ก้าวไปข้างหน้าและมายืนอยู่ตรงใจกลาง เขากระแอมในลำคอและกล่าวฟังให้ดีผู้เข้าร่วมการประลองทุกคนจงก้าวออกมาในฐานะที่เป็นผู้อาวุโสใหญ่แห่งหอยุทธแดงเจียงลานก็สมควรที่จะเป็นเจ้าภาพในการประลองครั้งนี้ เกิดเสียงเซ็งแซ่ในลานประลองศิษย์รุ่นเยาว์ที่ผ่านหอคอยทดสอบชั้น5ต่างไปรวมกันที่ใจกลาง พวกเขาเร่งรีบและตื่นเต้นมีศิษย์รุ่นเยาว์นับสิบทั้งหมดล้วนเป็นอัจฉริยะในตำหนักขุนพลดาบรวมถึงเจียง งู่เฉิงในขณะเดียวกันร่างบางสวมชุดสีขาวสวยงามกำลังเดินเข้ามาหาพวกเขาอย่างช้าๆทันใดนั้นทุกคนในลานประลองให้ความสนใจกับนางอย่างมากไม่เพียงแต่บรรดาลูกศิษย์แม้แต่คนที่อยู่บนลานประลองก็หันมามองนางเช่นกัน ในฐานะที่เหมือนกับลูกหลานของเทพเจ้าในตำหนักขุนพลดาบ เหล่าลูกศิษย์ของตำหนักต่างก็ชื่นชอบนางราวกับนางเป็นเทพธิดานางสวยมาก ระดับการบ่มเพาะก็สูงส่งอย่างมากรวมทั้งพรสวรรค์ในการใช้ดาบนางได้รับความชื่นชมเป็นอย่างมาก เจียงเมิ่งเอ๋อก้าวไปข้างหน้านางเปรียบเสมือนเทพธิดาที่ไม่สามารถแตะต้องได้ ซึ่งหมายถึงนางได้รับการเคารพนับถือจากฝูงชนด้วยความที่มีรูปลักษณ์สวยงามและโดดเดี่ยว ทุกการเคลื่อนไหวของนางจึงดึงดูดความสนใจของคนรอบข้างอย่างมาก เจียงเมิ่งเอ๋ออายุ 16 ปีนางได้ไปถึงอาณาทะเลลมปราณลึกล้ำและนางยังได้ฝึกวิชาดาบชั้นหนึ่งทั้ง18กระบวนท่าของหอดาบด้วยความก้าว หน้าของนางในปัจจุบันนางน่าจะไปถึงอาณาแก่นทองคำก่อนจะอายุ 20 ปี อาณาแก่นทองคำก่อนถึง 20 ปีพระเจ้าบรรดาลูกศิษย์มากมายของตำหนักขุนพลดาบซึ่งอยู่ใกล้กับสนามประลองอดไม่ได้ที่จะหยุดมองเมื่อเห็นความงาม ที่ไม่ธรรมดาอาณาพลังได้ถูกจัดเรียงไว้เช่นนั้น7ขั้นแห่งวิถีลมปราณอาณาทะเลลมปราณ และสุดท้ายอาณาแก่นทองคำเป็นผู้ที่มีความแข็งแกร่งที่สุดและมีผู้ที่อยู่ในอาณาแก่นทองคำเพียงคนเดียวในตำหนักขุนพลดาบซึ่งก็คือผู้นำตำหนักขุนพลดาบเจียงซินไหง คนที่จะกลายเป็นผู้เชี่ยวชาญในขั้นอาณาแก่นทองคำก่อนอายุ 20 ปีหมายถึงอะไร ความแข็งแกร่งอย่างไร้ขีดจำกัด นางเป็นอัจฉริยะที่ยอดเยี่ยมอย่างที่เราไม่สามารถจะแข่งกับนางได้ นางเป็นอัจฉริยะที่หาที่เปรียบไม่ได้ซึ่งจะเห็นแค่เพียงครั้งเดียวในชีวิตของตำหนักขุนพลดาบ ไม่น่าแปลกใจที่เธออยากจะเป็นผู้นำหอดาบตั้งแต่เยาว์วัย ไม่มีใครสามารถฉุดรั้งอัจฉริยะเช่นนั้นได้ทั่วทั้งเมืองปาชุยนับประสาอะไรกับตำหนักขุนพลดาบ แม้แต่ผู้เชี่ยวชาญที่มีชื่อเสียงในอัฒจันทร์ก็ยังจ้องมองเจียงเมิ่งเอ๋อด้วยสายตาที่เปล่งประกาย เกือบทุกคนมาที่นี่เพื่อมาดูนางยกเว้นเพียงไปชงและอีกไม่กี่คนเท่านั้น นางเดินไปข้างหน้าพร้อมหยุดมองเจียงวู่เฉิงพร้อมกล่าวอย่างไม่แยแสว่าเจียงวู่เฉิง ข้าได้ยินว่าเจ้าสามารถบ่มเพาะพลังลมปราณได้และกลายเป็นนักรบที่แท้จริงขอแสดงความยินดีด้วย เขาหันไปมองนางอย่างเย็นชาเจียงเมิ่งเอ๋อไม่ได้โกรธเจ้าได้กลายเป็นนักรบและไปถึงขั้น6ของวิถีลมปราณในเวลาอันสั้นมันเป็นเรื่อง ที่ยอดเยี่ยมอย่างมากแต่เจ้าคิดว่าจะเติมเต็มช่องว่างของเราได้ภายในเวลา2 เดือน ข้าขอเตือนไม่ให้เจ้าสู้กับข้าในวันนี้ ไม่สู้กับเจ้างั้นหรอเขากล่าวเย้ยหยันการต่อสู้ครั้งนี้ไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ ตั้งแต่เจ้าและพ่อของเจ้าอยากได้ตำแหน่งผู้นำหอดาบเมื่อ2 เดือนก่อน ดื้อรั้นแต่เจ้าก็เป็นอย่างนี้แหละนางกล่าวอย่างไม่แยแสข้ารู้ว่าเจ้าไม่พอใจแต่มันมีช่องว่างมาก เกินไประหว่างเราทำไมเจ้าต้องพยายามทำให้ตนเองอัปยศค้นหาความอัปยศเจ้าคิดว่าตัวเองสูงส่งมากหรองั้นก็ทำตามที่ต้องการเจ้าไม่สามารถตำหนิข้าได้ในภายหลังเมื่อข้าเตือนไปแล้วแต่เจ้าไม่เชื่อข้า ข้าจะแสดงให้เห็นถึงความแข็งแกร่งของข้าและแสดงให้เห็นถึงความคิดโง่ๆของเจ้าเมิ่งเอ๋อกล่าว ข้าจะรอเจียงเมิ่งเอ๋อเดินไปที่ใจกลางลานประลองแม้ว่านางจะถูกห้อมล้อมไปด้วยอัจฉริยะรุ่นเยาว์หลายคนของตำหนักขุนพลดาบ แต่พวกเขาเหล่านั้นก็ไม่อาจเทียบนางได้แม้แต่น้อยนางเปรียบเสมือนนกกระเรียนที่ยืนอยู่ท่ามกลางไก่การบ กระทำทุกอย่างของนางนั้นน่าดึงดูดมากตัวอย่างเช่นทุกคนสังเกตเห็นการสนทนาสั้นๆระหว่างเธอกับเจียงวู่เฉิง เจียงเมิ่งเอ๋อกำลังพูดคุยกับเจียงวู่เฉิงพวกเขากำลังพูดอะไรกัน ก่อนหน้านี้พวกเขาพูดคุยกันด้วยเสียงที่เบามาก เมื่อรวมกับเสียงที่ของลานประลองไม่มีใครนอกจากบรรดาลูกศิษย์ที่อยู่ใกล้ๆถึงจะได้ยินบทสนทนาของทั้งสอง คนข้าได้ยินมาว่าเจียงวู่เฉิงทำการสาบานเลือดไว้เมื่อ2 เดือนก่อนว่าจะต่อสู้กับเจียงเมิ่งเอ๋อในวันนี้ ข้าก็เคยได้ยินมาเหมือนกันเจ้าหมอนี่ทำเกินไปจริงๆเขากลับกล้าท้าทายเจียงเมิ่งเอ๋อ มีใครในหมู่พวกเรามีสิทธิ์ที่จะท้าทายนางบ้าง เจียงวู่เฉิงเป็นเพียงขยะที่เพิ่งจะรวบรวมพลังลมปราณได้เมื่อ2 เดือนก่อนเขากล้าได้ยังไง นั่นต้องไม่ใช่ความจริงเขาอาจจะรวบรวมพลังลมปราณได้ช้า แต่เขาใช้เวลาแค่เดือนเดียวในการไปถึงขั้น6ของวิถีลมปราณ ความเร็วในการบ่มเพาะของเขาน่าเหลือเชื่อเป็นอย่างมาก แล้วยังไงเขาอยู่ในขั้น6วิถีลมปราณเมื่อ1 เดือนที่แล้วเจ้าคิดว่าผ่านมา1 เดือนเขาจะสามารถมาถึงขั้น7ของ วิถีลมปราณหรืออนาทะเลลมปราณและใกล้เคียงกับเจียงเมิ่งเอ๋อน่าขันยิ่งนักนั่นก็จริง ทุกคนเริ่มมองไปที่เจียงวู่เฉิงบนลานประลองมีอีกหนึ่งคนที่ให้ความสนใจกับเจียงวู่เฉิงเป็นพิเศษนั่นคือเจียงหลิน1 เดือนที่ผ่านมาเจียงวู่เฉิงเอาชนะเขาซึ่งมันก็เป็นเรื่องที่แย่อย่างมากเขาเก็บความไม่พอใจเอา ไว้ตั้งแต่นั้นมาและในวันนี้เป็นวันที่เขาจะได้ล้างแค้น มือทั้งสองข้างของเขาบีบเข้าหากันพร้อมเรียกชื่อเจียงวู่เฉิงซ้ำๆในใจ บรรดาลูกศิษย์ที่ผ่านชั้น5ของหอคอยทดสอบรวมตัวกันที่กลางลานประลอง ขณะที่เจียงหลานเตรียมจะประกาศเริ่มต้นการประลองคนสองคนก็ปรากฏตัวใกล้ๆกับเขา อะไรน่ะบรรดาผู้เชี่ยวชาญที่อยู่บนอัฒจันทร์สังเกตเห็นผู้มาใหม่ในทันทีและมองพวกด้วยสายตาที่เฉียบคมแม้แต่ไป ชงเองก็อดไม่ได้ที่จะมองพวกเขา อาณาแก่นทองคำแถมยังเป็นจุดสูงสุดของอาณาแก่นทองคำ บรรดาผู้เชี่ยวชาญต่างตกใจ บรรดาคนที่อยู่อาณาแก่นทองคำนั้นเป็นผู้เชี่ยวชาญชั้นยอดในกองบัญชาการของเมืองปาชุย ทุกคนมีสิทธิ์นั่งบนอัฒจันทร์ทุกคนไปถึงระดับอาณาแก่นทองคำ แต่ส่วนใหญ่จะถึงเพียงระดับแรกเริ่มอาณาแก่นทองคำโดยเจียงซินหงแข็งแกร่งกว่าคนส่วนใหญ่ถึงเขาจะไปถึง อาณาแก่นทองคำลึกล้ำแล้วก็ตามแต่เขายังคงห่างจากจุดสูงสุดของอาณาแก่นทองคำอีกมากคนเดียวที่ทองคำคือไปชงและนั่นเป็นเพียงความเป็นไปได้ไม่ใช่ความแน่นอน เขาแทบจะไม่เคยต่อสู้กับคนอื่นดังนั้นจึงไม่มีใครรู้เกี่ยวกับความสามารถที่แท้จริงของเขาตอนนี้ผู้นำขอ องค์ผู้มาใหม่ทั้งสองนั้นเห็นได้ชัดว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญที่อยู่ระดับสูงสุดของอาณาแก่นทองคำ เป็นนางงั้นเหรอไปชงกล่าวอย่างตกตะลึงท่านไปชงท่านรู้จักนางเจียงซินหงกล่าวถามในทันที ใช่ไปชงผงกศีรษะนั่นคือสุยฮานซินผู้อาวุโสลำดับที่9แห่งนิกายดาบเทียนหยวน นางมาถึงจุดสูงสุดของอาณาแก่นทองคำเมื่อ10 ปีก่อน นิกายดาบเทียนหยวนและยังเป็นผู้อาวุโสของที่นั่นทุกคนบนอัฒจันทร์ต่างตกตะลึงพวกเขาล้วนเป็นผู้เชี่ยวชาญที่มีชื่อเสียงในกองบัญชาการของเมืองปาชุย พวกเขามีความรู้มากมายพวกเขารู้เกี่ยวกับนิกายดาบเทียนหยวน นิกายดาบเทียนหยวนเป็นหนึ่งใน5นิกายของแคว้นเทียนหยานมีการกล่าวกันว่ามีผู้เชี่ยวชาญที่ก้าวไปถึงขั้น อาณาจักรหยินหยางและมีผู้เชี่ยวชาญในอาณาแก่นทองคำอยู่มากในแคว้นเทียนหยานนิกายเทียนหยวนมีอิทธิพลไอเย่ อ้างมากและเป็นนิกายที่มีชื่อเสียงอย่างไม่ต้องสงสัย ผู้เชี่ยวชาญในเมืองปาชุยหรือแม้แต่ในตำหนักขุนพลดาบก็ไม่สามารถเทียบกับนิกายดาบเทียนหยวนได้ท้ายที่สุด ผู้บัญชาการของพวกเขาเป็นเพียงหนึ่งในผู้บัญชาการ108คนในแคว้นเทียนหยาน ผู้อาวุโสของนิกายไม่ว่าจะเป็นความแข็งแกร่งหรือตัวตนของพวกเขาก็เพียงพอที่จะสร้างความหวาดกลัวให้กับ บรรดาผู้เชี่ยวชาญเหล่านี้พวกเขาต่างก็สงสัยว่าทำไมผู้อาวุโสของนิกายดาบเทียนหยวนมาทำอะไรที่ตำหนัก ขุนพลดาบตอนนี้เจียงหลานที่อยู่บนอัฒจันทร์ก็พูดขึ้นมาอย่างภูมิใจไม่ต้องห่วง ผู้อาวุโสสุยมาที่นี่เพราะลูกสาวของข้าผู้เชี่ยวชาญทั้งหลายต่างนิ่งอึ้งที่ใจกลางลานประลองเจียงเมิ่งเอ๋อที่อยู่นิ่งมาสักพักก็เดินเข้าไปหาผู้ที่มาใหม่
อย่าลืมติดตามรับชมในตอนหน้านะคะ